สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ เราจะพบกับหัวข้อคำทำนาย คนที่รักคุณหมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่าง เขาคนนั้นคือใครนะคะ ใครคือคนที่รักคุณหมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่าง เขาคนนั้นคือใคร คุณได้เจอเขาแล้วหรือยัง ใครคือคนที่รักคุณหมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่าง เดี๋ยวเรามาดูตัวคุณก่อนนะ เรามาเช็คพลังงานตัวคุณก่อน ได้ไพ่ควีนเหรียญนะ คุณเป็นคนที่ ก็เรียกว่าจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่ง นะ แต่เป็นคนที่มีความคิดค่อนข้างดี คุณเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงในความคิดตัวเอง นะ แล้วก็เป็นคนที่เวลาที่จะมีความรักเนี่ย คุณจะมองที่การกระทำ นะเวลาใครที่เข้ามาจีบคุณเนี่ย คุณจะไม่ได้มองเขาแค่คำพูด พูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่จะไม่หลงคารมคำหวานของใครง่ายๆนะ คนที่จะเข้ามาจีบคุณก็คือนอกจากพูดแล้วเนี่ยต้องทำให้คุณเห็นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นคนรักของคุณ คุณจะดูเขาที่การกระทำ ความสม่ำเสมอ นะ ความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลายกับคุณความชัดเจนทั้งคำพูดและการกระทำ ถ้าคนที่เข้ามาแล้วดีแต่พูดแต่ไม่ทำให้คุณได้เห็นเนี่ย คุณ ก็จะไม่เลือกนะ ก็คือเขาเรียกว่าคุณก็คือจะไม่ไม่ไม่เปิดโอกาสให้เลยแหละนะ เพราะปกติคุณก็ไม่ใช่คนที่จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาง่ายๆอยู่แล้วนะ ถ้าคนไหนที่นะคะทำให้คุณเปิดโอกาสเปิดใจได้เนี่ย ต้องบอกว่าคนคนนั้นคือคนที่คุณมองว่าโอเคแล้วคือคนที่คุณตัดสินใจแล้วนะ คุณรักใครเนี่ยเขาเรียกว่าคุณใช้ใช้สตินะคะ ใช้สติ สตินำทางก่อนแล้วหัวใจจะตามมาทีหลัง นะ คุณชอบคนที่ มีความเป็นผู้นำ คนที่พูดจริงทำจริง คนที่มีความจริงจัง และมีความจริงใจ คนที่มีความเด็ดขาด คุณจะชอบคนสไตล์แบบนี้นะ คุณจะไม่ชอบคนที่แบบว่าแค่มองแค่ในเรื่องของเอ่อหน้าตาหรือฐานะ คุณจะไม่ได้มองอย่างนั้นนะ เพราะคุณคิดว่าถ้าในเรื่องของฐานะเนี่ยมันช่วยกันสร้างได้ แล้วอีกอย่างตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้อยู่ในฐานะที่ว่า คุณจะต้องแบบว่าเดือดร้อนเรื่องเงินหรือคุณเป็นคนที่ถ้ามีความรักเนี่ยคุณไม่ได้มีไม่ได้มีเพื่อที่จะไปพึ่งพา ในเรื่องของการเงินจากเขา นะ ถ้ามีความรักก็คือต้องมีเป็นคู่คู่รักคู่คิดคู่วางแผน คู่ที่เขาเรียกว่ามาแล้วมาช่วยกันคิดช่วยกันสร้างช่วยกันทำช่วยกันหา นะ ในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาในอดีตของคุณ คุณอาจจะเคยมีความรักมาก่อน นะ คนที่คุณคิดว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วล่ะนะแต่พอคบกันไปได้สักพักเนี่ย ความสัมพันธ์คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย คุณรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหนื่อยจังเลย นะคุณจึงคิดตัดจบในความสัมพันธ์ในอดีตที่เคยมีมานะเพราะอย่างที่บอกว่าคุณมองคน คุณค่อนข้างที่จะใช้สติ นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาแล้ว ไม่ชัดเจนใครที่เข้ามาแล้ว ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยคุณก็จะไม่เอาด้วยเช่นกันคุณก็จะตัดจบความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะ ในเวลานี้สถานการณ์คุณตอนนี้นะคะ คุณจะอยู่ในโหมดของการเขาเรียกว่า อยู่คนเดียวก็อยู่ได้นะอยู่คนเดียวคุณก็อยู่ของคุณได้คุณไม่ได้รู้สึกเหงาไม่ได้รู้สึกขาด ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องมีใครเข้ามานะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วดวงความรักคุณนับจากวันนี้เป็นต้นไป อันนี้คือได้ไพ่แปดถ้วยนะการหันหลังให้กับเรื่องราวในอดีตการหันหลังให้กับความรักในอดีตนะ ในเวลานี้คุณได้อยู่กับตัวเองอย่างมีความสุข แต่คุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ เพียงแค่ว่า คุณรู้สึกว่าคุณอยู่อย่างนี้คุณก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรคุณก็รู้สึกว่าคุณอยู่ของคุณได้ไพ่เฮอร์มิต การอยู่กับตัวเองการมีโลกส่วนตัวการสวดมนต์ไหว้พระทำบุญของคุณไปนะ ได้ไพ่เก้าถ้วยด้วยนะเก้าถ้วยเก้าเหรียญขึ้นมา คุณมีความสุขกับสังคมรอบข้างคุณมีความสุขกับเพื่อนฝูงคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณทุกวันนี้ คุณเขาเรียกว่าลายล้อมไปด้วยคนดีๆคนที่ทำให้คุณมีความสุขคุณมีเพื่อนดีคุณมีหน้าที่การงานที่ดีคุณมีความเป็นอยู่ที่ดี คือคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะ เพียงแค่ว่าในเรื่องความรักคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ใช่เข้ามานะคุณก็และอย่างคุณไม่ได้แสวงหา ไม่ได้แสวงหาว่าจะต้องมี ไม่ได้พยายาม ไม่ได้พยายามว่าจะต้องทำตัวให้มีด้วยนะเพราะคุณรู้สึกว่าฉันอยู่อย่างนี้ฉันก็มีความสุขของฉันอยู่แล้วฉันก็สบายสบาย สบายใจของฉันอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าแล้วดวงความรักคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างในวันข้างหน้า คุณเป็นคนที่ช่างเลือก คนที่จะเข้ามาอย่างที่บอกนะคะว่าคุณค่อนข้างที่จะดูคน นะคนที่จะเข้ามาก็ต้องเป็นคนที่ สามารถนะเป็นผู้นำคุณได้ดูแลคุณได้ รับผิดชอบคุณได้และก็เป็นคนที่มี ความเป็นผู้ใหญ่นะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะนะ ได้ไพ่แปดไม้ แล้วก็ได้ไพ่เดอะซันนะคะความรักครั้งใหม่ของคุณในวันข้างหน้าคุณจะได้พบเจอคู่ครองที่ดีได้ไพ่เดอะซัน แล้วก็ได้ไพ่แปดไม้นะคราวนี้จะได้เจอกันยังไงหนึ่งเลยก็อาจจะเจอจากเจอกันจากการเดินทางนะอาจจะเจอกันจากการเดินทาง หรืออาจจะเจอกันจากทางโลกออนไลน์หรือการติดต่อเรื่องงานการพูดคุยเรื่องงานการประสานงานทำให้ได้เจอกันนะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนแดนไกลด้วยนะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาแต่เขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีเขาเรียกว่าถูกสเปคคุณเลยแหละนะถูกสเปคคุณเลยล่ะนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าแล้วคนนี้นะคะคนที่รักคุณหมดใจทำให้คุณได้ทุกอย่างนะคนที่รักคุณหมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่างได้ไพ่สองถ้วยนะ ได้ไพ่เจ็ดถ้วย ค่อนข้างชัดเจนนะคะถึงบอกว่าคุณน่าจะเจอเขาจากคนคนนี้นะ น่าจะเป็นคนแดนไกลเป็นคนที่อยู่ทางไกล ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาค่อนข้างชัดมาก นะ ได้ไพ่อัศวินไม้ คนที่จะเข้ามารักคุณ หมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่าง เขาคนนี้คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณ อาจจะเป็นคู่ที่มีความแตกต่างกัน นะต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาสีผิว นะ แล้วก็ในเรื่องของการได้พบได้เจอกันเนี่ยจะเป็นการพบเจอกันที่ต่างฝ่ายต่างรู้สึกถูกตาต้องใจกันต่างฝ่ายต่างรู้สึกถูกชะตากันนะบางคนคุณอาจจะไปเจอกับคนผิวสองสีคล้ำดำแดงก็ได้แต่เขาเป็นคนดีนะคะเป็นคนที่เข้ามาด้วยความรักความจริงจัง ความจริงใจแล้วก็เป็นคนที่รักคุณหมดใจและ ทำให้คุณได้ทุกอย่างนะเพราะว่าเขามีความรักที่มั่นคงให้กับคุณอ่ะเป็นความสัมพันธ์ที่ คือถ้าเจอกันครั้งแรกเนี่ยคุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเองเลยว่าคนคนนี้แหละคือคนที่ใช่ นะคือคนที่ใช่สำหรับคุณเขาเองเขาก็จะรู้สึกเหมือนอย่างที่คุณรู้สึกด้วยเช่นกันต่างคนต่างถูกใจกันต่างคนต่างปิ๊งกันตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะพอคุณเห็นเขาครั้งแรกคุณจะรู้สึกว่าคนนี้เลยคือคนที่ใช่คือคนที่คุณรอคอยเขาเองเขาก็จะรู้สึกไม่ต่างไปจากคุณนะเพราะฉะนั้นคนที่รักคุณหมดใจและทำให้คุณได้ทุกอย่างคนคนนี้เป็นคนไกลนะต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนคนที่มีความแตกต่างจากคุณอย่างชัดเจนนะอันนี้ก็คือ รักแท้ของคุณและคนที่จะเข้ามารักคุณอย่างหมดหัวใจค่ะ